สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองด่าน ในฐานะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ ห้าทับหกสาม เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ วันนี้เราได้มาร่วมทำกิจกรรมกับคณะกรรมการกตตรของโรงพัก มาสอนเด็กนักเรียนนะครับ ให้รู้จักระเบียบวินัย ความมีวินัย ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ วันนี้เราได้ทำกิจกรรมแข่งขันกีฬานะครับ ก็ได้มีการแข่งขันชักเขย่อนะครับ เพื่อเป็นการลดช่องว่างระหว่างข้าราชการกับประชาชนหรือเด็กนักเรียนนะครับทำให้เด็กนักเรียนมีความรักมีความสามัคคีรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมกตลอนันต์รอดพงศ์วันนี้ได้ทำไอศครีมมาเลี้ยงเด็กๆนะครับ มีความภาคภูมิใจอยากให้เด็กโตขึ้นก็เป็น กำลังหลักของชาติพัฒนาประเทศให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ ผมก็ประสบความสำเร็จในการทำ รถบรรทุกขนส่ง แล้วก็อพาร์ตเมนต์ก็สิ่งที่เหลือจะตอบแทนสังคมในด้านต่างๆนะครับ ถ้ามีอะไรก็ขอความช่วยเหลือได้นะครับจะตอบแทนสังคมอยากทำคลองด่านให้น่าอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริขวัญแดงอาจนะคะ ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ ที่บ้านทำบริษัทขนส่งค่ะ ชื่อบริษัทโชคอนันต์ชาละวันขนส่งค่ะ ได้นำไอศกรีมมาแจกเด็กๆ มีกิจกรรมที่ให้น้องๆได้เข้าแถวเป็นระเบียบนะคะ อยากให้เด็กห่างไกลยาเสพติด รู้จักการอยู่ร่วมกัน รู้จักการใช้ชีวิตที่แท้จริงกับเพื่อน มีการรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือกันค่ะ ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ ทำประโยชน์ให้กับสังคม เช่นการจิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะนำไอศครีมมาแจกเด็กๆ ดูแล้วน้องเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ